ในฐานะเป็นเจ้าคณะภาค วันนี้ได้มีโอกาสมา ร่วม รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ โดยเฉพาะคุณ
ได้ครับเดี๋ยว
พระท่าน
ผมโทรหาเจ้าหน้าที่เขาให้
สุวัฒน์นี่ ท่านมาที่ไรก็เจอ มาที่ไหนพบท่านอยู่เสมอ งานบุญงานกุศล เป็นที่ รู้กันโดยทั่วไปว่าท่าน เคารพนับถือหลวงพ่อคูณปริสุทฺโธเป็นอย่างดี เป็นประธานทุกครั้ง ที่มาพบท่าน และวันนี้ก็เช่นกันได้มาพบกับท่านอีกก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านพระท่าน สุวัจน์ ลิปตพัลลภไว้ณโอกาสนี้ รายละเอียดต่างๆ ท่าน ทั้งหลายได้ทราบแล้วจากพระท่าน ซึ่งท่านกล่าวไปสักครู่นี้ ว่าเหรียญอะไรบ้างรูปหล่ออะไรบ้าง อาตมาเองก็ ขอฝาก ท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณ ได้ช่วยกัน บูชา รูปเหมือนของหลวงพ่อเหรียญของหลวงพ่อ ไป ไว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิริเป็นมงคล
ฮัลโหล เออ เมื่อกี้พี่ปุ้ยแกโทรมารายละเอียด
เป็น สิ่งที่เราจะต้องทำอยู่แล้วเพราะชื่อของท่านก็คูณ
เจ้าหน้าที่อบต เออพี่
ค้ำคูณ
ตอนนี้เขาโทรมาหาผมพี่แล้วเนี่ยผม
อยู่ดีมีสุข ไม่เดือดร้อน
ก็ไม่รู้ว่า ในโฟลเดอร์แต่มันขาดเลยนะพี่ให้เขาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ไหมมันมีเบอร์เจ้าหน้าที่ที่เขาติดต่อ
เพราะมีรูปท่าน ดูแล ให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุข พ้นจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ ก็เพราะบารมีของท่าน
โอเคงั้น
เพราะฉะนั้นขอฝากให้ทุกท่านได้
ปล่อยเรื่องผมถ่ายข่าวอยู่พี่ จัดการเลยพี่
อย่างน้อยก็ ให้มีเหรียญหรือรูปเหมือนของท่านก็ยังดี อาตมาเองก็จะ ไปประชาสัมพันธ์ พระสงฆ์องค์เณรใน4จังหวัดที่ไป เพื่อที่จะได้มาช่วยกัน
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ท่าน
บูชาเหรียญ
ให้เขียนในจอตอนนั้น
รูปเหมือนของหลวงพ่อตามแต่ที่ท่านจะมีโอกาสมาบูชาเพื่อช่วยกันสร้าง อนุสาวรีย์ คือ รูป ของท่านที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้พวกเราได้กราบไหว้บูชาในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านให้รายถ่ายรอยพวกเราเอาไว้แล้ว ท่านทำทุกอย่าง เป็นแบบเป็นแผนแก่พวกเรา เราในฐานะที่เป็นศิษย์ ของท่านก็ขอให้เจริญรอยตามท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถือว่าทุกๆย่างก้าว ของหลวงพ่อคูณปริสุทฺโธ เป็นรอยเท้าของพวกเราขอเจริญพร
ไปกระซิบพี่แดงให้บอกท่านหน่อยนะ เพราะยังไม่ได้นับ อ่า